เอาไปไม่ได้มันล็อกนี่อยู่
I got supplies.
เอาต้องเอาตอนนี้ ไอ้เหี้ยหนึ่งตัวลูกเขียวไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีไอ้เวรเอ้ย เอา เดินตามทั่วนะจ๊ะไม่เจอเขียว บอดอะ
เอาให้ทันวะ โอเคโอเค ตายแล้ว
ตายวงแล้วแหละ เอาไปไม่ได้มันล็อกนี่อยู่
Enemies ahead.
อืม ไม่จอด
ไปบอกที่เรา จะเดิน
วงโคตรแรงไอ้เหี้ย อยากคนท้ายนะจ๊ะ ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ทันพอดีวะ ต้องเข้าวงไงต้องเข้าวง ไอเบียร์เป็นไงไม่มียาวะ เบียร์มียาให้ปะ ไออยู่ในวงอยู่ได้อยู่ เอ้ยไอ้เหี้ยที่จะเสร็จอยู่แล้ว ตรงไหนตรงไหน
Enemies ahead.
ตรงไหนวะ อยู่ตัวใต้ เนินเหรอ
Enemies ahead.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมียาเปล่า ที่เดียวกัน ระวังเพื่อนอีก ไอ้ยขอตีว่ะ ไอ้ยเบียร์อีกฝั่งนึง เอาใช่เหรอ มันวิ่งไปแล้วเหรอ นี่ไงเนี่ยเบียร์เห็นปะ โอ้โหเหี้ยเกือบแตก เกือบแตกอะพี่กี้เนี่ยเห็นเลยเนี่ย เออ เนี่ยได้ที่หนึ่งตาเนี่ยเท่ากับว่าที่เราเสียไปสองตาเราได้คืนหมดเลย เหี้ย25เห็นปะ